รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยมีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
มี camping แล้วก็มีเอ่อเซิร์ฟสเก็ตอ่ะดูวิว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 
ดูวิวเลยครับ ติดเขาเลยครับ
ครับผมโอ้โห
แล้วก็ลงชื่อตัวเองลงไป
ครับผม
เลยมีความเป็นม่อนต๊อบของผมจะเป็นชอบทานกาแฟคั่วกลางที่นี่อยู่อำเภอเมืองนะฮะ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองชลบุรี เข้มเลยครับของเราจะเป็นเนี่ยฮะ
ครับ
ทางที่เขามันจะเป็นทางลมมาพอดีเลย เป็นมองโกครับ
มองโก
มันเป็นเต็นท์มองโกเป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่งฮะไลฟ์สไตล์ของตัวเองครับ
อืมครับ
เป็นคนชอบแคมปิ้ง
อ
แล้วก็
๋ อ
สเก็ตบอร์ดเซิร์ฟสเก็ตเล่นเหมือนกันเราก็เลยเอาสองสิ่งนี้ที่เราชอบเอามาอยู่ในที่เดียวเลย
ครับผม อ๋อ ครับผม วันนี้เรามาบรรยากาศที่แบบโอ้โหทั้งลมทั้งลมทั้งบรรยากาศจริงมากแล้วบอกว่า
ใช่ มันจะได้เป็นอารมณ์แบบว่า feel เซิร์ฟสเก็ตในหุบเขาใช่ครับไฮไลท์ของของเซิร์ฟสเก็ตที่นี่คือจะเป็นใน bowl
อ่าฮะ
ด้วยความสูงที่สองเมตร
ครับผม
สไตล์อเมริกาเลยครับที่อยู่ใกล้เขา
ครับผม
อยู่ใกล้ในเมือง
ใกล้มากใกล้มากโอ้แบบ
เดินทางแค่สิบนาทีจากในเมืองมาหนองรี
ไป ครับผม ครับผม ครับสวัสดีคร
สวัสดีคร
ับสวัสดีครับ สัวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องต๊อบอยู่กันสัปดาห์ที่สองแล้วครับกับน้องต๊อบแล้วก็กับที่ม่อนต๊อบจากสัปดาห์ที่ผ่านมารู้จักกันมาบ้างแล้วนะฮะว่าตัวน้องต๊อบรักชอบสิ่งใดแล้วก็ม่อนต๊อบเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยมีอะไรบ้างถ้ามีโอกาสแวะเวียนมาหนองรีชลบุรี
ใช่ครับผม
นะครับใช่ก็ก็เชิญเชิญกันมาหนึ่งสัปดาห์ที่แล้วสวัสดีครับนะครับพบกันทุกวันจันทร์นะครับตอนหนึ่งทุ่มตรงนะครับทาง พี เอส ไอ สารดีเก้าสิบเก้าแล้วก็ครั้งนี้ก็เช่นเคยเราสตาร์ทการเดินทางของเราวันนี้ด้วยกาแฟหน่อย
ตอนนี้ร้อนแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
รอเลยใช่ไหมใช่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 วันนี้เราต้องขอบคุณเพื่อนๆครับโรงกาแฟโคละมุนวันนี้ที่นำกาแฟโคละมุนทั้งสัปดาห์ที่แล้วชิมมาแล้วเป็นไงบ้างครับ
รสชาติดีเลยครับ
รสชาติดีละ
พอผ่านตัวกรองอากาศตอนนี้คือโอเคเลย
<laughs> ตัวอะไรไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้แต่ทำให้มันละมุนวันนี้เราจะลองเป็นเรื่องของการดริปนะลองดูคนละซองเอาไปรับผิดชอบมาพี่แต่เราก็จะดริปกันง่ายๆครับก็เดี๋ยวคุยไปด้วยดริปดริปกันไปด้วยใช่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 ต๊อบพูดถึงเรื่องเรื่องเรื่องเทรนด์เรื่องเรื่องการแคมปิ้ง
ใช่ ครับผม ได้ครับพี่ อือฮึ
ให้ให้พี่ฟังหน่อยเห็นอะไรถึงถึงถึงเกิดเป็นม่อนต๊อบขึ้นมา
คือ เอ่อผมว่าน่าจะโควิดนะ
อืมอืม
เพราะว่าด้วยคนไม่ได้ออกไปเที่ยวต่างประเทศฮะเขาก็เลยหาพวกกิจการกิจกรรมทำกัน
ครับผม ครับ ครับ ครับ
ก็กางเต็นท์นี่มาอันดับแรกๆเลยก็คือเที่ยวในประเทศ
ครับผม อืม
ไปจังหวัดนู้นไปจังหวัดนี้
ครับผม
กางเต็นท์ท่องเที่ยวตามธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ อืม
มันก็เลยเป็นที่มาของม่อนต๊อบด้วยเป็นเหมือนเป็นแหล่งกำเนิดม่อนต๊อบด้วยที่ที่ผมอยากทำมา
อืม ครับผม ครับ
ให้ตอบโจทย์กับทุกคนแล้วก็ตัวเองด้วยครับ
ครับ ครับ เราก็ถือเป็น เป็น เป็นในเจนที่ยุคแห่งการที่มันเฟื่องฟู
ใช่ครับใช่ครับ
นะทั้งแกรมทั้งแคมป์ก็ ก็มาอย่าง อย่างหนักเลย
ครับผม
นะฮะ แล้วก็มีโอกาสมาได้ทำจริง ก่อนหน้านั้นก็ต้อง ต้องไปเที่ยวไปเชยชมไป
ใช่ใช่ครับไปครับ
สัมผัสมาเยอะ ส่วนใหญ่ไปที่ไหนมาครับ
ใช่ครับ ก็สระบุรีกาญจนบุรี
ครับ อืม ใช่
เขาใหญ่อย่างเงี้ยฮะ
ครับผมอืม
ครับ
ถ้า ถ้าพูดถึงที่ต่างๆ มัน มัน มันมีวิธีคิดในการลงทุนที่ต่างกัน มันถือว่าถ้า ถ้า ถ้านักท่องเที่ยวก็อีกมุมหนึ่งเป็นนักท่องเที่ยว แต่ถ้าเป็นท็อปเนี่ยถือว่าเป็นผู้ลงทุน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ มัน มันเขาเรียกอะไรนะ มีวิธีการจัดการมันยังไงบ้าง โดยหลักหลักในการจัดการของแคมป์ของ
ก็ แต่ละแคมป์แต่ละแคมป์ก็มีความแตกต่างกันนะฮะ
ของท็อปนี่เป็นไงบ้างครับ ม่อน ม่อนต๊อบ
ก็ของผมจะเน้นกว้างขวางแล้วก็
ครับผม
สะอาดที่สำคัญคือห้องน้ำต้องสะอาด
ครับผม
ใช่ครับน้ำร้อนน้ำเย็นคือน้ำต้องแรงใช่ครับ
อืม ครับผม อืม พูดถึงถ้าแคมป์ ถ้าแคมปิ้งอะฮะ
ครับ
ที่ดี ต๊อบว่าน่าจะเป็นยังไงบ้าง
ก็แคมปิ้งก็คือองค์ประกอบครับองค์ประกอบของแคมปิ้งก็คือวิว
อืม
อ่า
ใช่ใช่ใช่
วิววิวมาเป็นหลักก่อนเลยครับ
ครับผม
แล้วก็
บิวร้อยล้านเลย <laughs> อาจจะบางที่
ใช่ แล้วก็ตอนเนี้ยสมัยนี้คือเอ่อนักแคมป์ครับ
ครับผม
เขามีอุปกรณ์
อ๋อ สายอุปกรณ์
ที่ ของเขาเรียกว่าของเล่นฮะ
ครับผม
ที่ของมันต้องมี
อ่า ของมัน
ใช
อ๋อ
่
ของมันต้องมี
อย่างบางคนเขาเอ่อมีโต๊ะหรือว่าเก้าอี้
ครับผมอืม ครับ
แล้วก็พวกอุปกรณ์ครัวที่มันแบบว่า
โอ้โห
ของมันต้องมี
มัน
<chuckles>
มันยิ่งใหญ่มาก โอ้โห
ใช่
เซ็ต
ตอนนี้เหมือนเป็นแคมป์ที่เขามาเป็น
ครับ
full camp จริงๆ
ครับผม full camp จริง
เลยแบบว่าย้ายบ้านมา
ๆ อืมตั้งใจกันเลยล่ะตั้งใจ
มาธรรมชาติเลยใช่ครับ
โอ้โห
ลูกเล่นแคมป์สมัยนี้ถือว่าอำนวยความสะดวกได้ดีเลยครับ
ครับอืม
ครับผม
อืม
<chuckles>
ซึ่งตลาดก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่ แล้วส่วนของเราล่ะครับ ถ้าส่วนของม่อนต๊อบจริงๆเนี่ยเรามีหลักอะไรในการจัดการบริหาร
ส่วนของ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็แค่เหมือนเตรียมสถานที่
ครับผม
เตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกปลั๊กไฟ ห้องน้ำห้องท่าเนี่ยต้องดูแลเป็นอย่างดี
อืม อืมอืม อืม อืม
แล้วก็เราเตรียมสถานที่ไว้ก็คือหญ้าเรา
ครับผม อืมที่นี่แบบ
จะทำ ใช่ครับ
ทุกอนูครับ หญ้าเขียว
น้ำไม่มีขาดครับที่นี่ก็คือกะว่าจะทำให้มันเป็นนุ่มๆ
ใช่ ดูแล นุ่มๆ นุ่มเลย
เวลาคนมาแคมป์ก็คือ
อย่างกับปูพรมหญ้า อย่างกับ
ใช่ครับ
โอ้โห อย่าง อย่าง อย่างดีเลยครับใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่
นั่นแหละครับจุดจุดสำคัญของของการมาแคมป์ก็คือผมจะดูแลเรื่องหญ้า
ครับ ครับ
ต้นไม้
ครับ
ห้องน้ำห้องท่าเนี่ยครับต้องสะอาดนะฮะ
ดีดี ครับ อืม อืม พี่พูดถึงเรื่องการลงทุน มันมีความคุ้มทุนไหม ถ้าพูดถึงคนที่แบบสนใจธุรกิจไง เอาเราแบบว่าแบบสบายๆนะ ไม่ลงรายละเอียดนะครับท่านผู้ชม
ครับ
แต่ถ้าพูดถึงมันแบ่งเป็น หนึ่งถึงสิบ มันจะยากง่ายหรือต่อไปมันจะไปยังไงมุมมองของของของต๊อบเป็นไงบ้าง
อ๋อในมุมมองคือตอนนี้ตอนนี้ถ้าลงทุนในลานแคมปิ้งใช่ไหมครับผมว่ามันก็หนึ่งเลยคือเราต้องมีที่ก่อน
ครับผม
มีที่สองต้องดูทำเลด้วย
ครับผม
มีที่อย่างเดียวไม่ได้ต้องดูทำเลว่ามันสอดคล้องกับธรรมชาติไหม
อืม ครับผม
ซึ่งตรงนี้ก็คือเราได้เปรียบตรงวิวเขา
ครับ
ใช่ฮะและ
จุดเด่นนะนะ จุดเด่นจุดจุดจุดขายของเรามันคืออะไร
จุดจุดเด่นเลยคือ ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับใช่
แล้วก็พื้นที่ด้วยครับพื้นที่ในการที่จะทำลานแคมปิ้งเนี่ย
ครับ ครับ
ก็มีผลด้วย
มีผล
ใช่
อ่า
อืมนอกนั้นไม่น่ามีอะไรนะฮะก็
ครับอืม
ขอแค่เอ่อเราชอบ
ครับ
เราชอบในสิ่งที่เป็นแบบเนี้ยเป็นธรรมชาติ
ครับอืม
กางเต็นท์อะไรเงี้ยฮะแล้วก็ทำไปกับมันลงทุนกับมัน
ครับ ครับ
มันอาจจะคืนทุนได้ช้ามากๆแต่เราทำด้วยใจรักและความสุข
ครับ กำไรกำไรที่ได้มันก็จะ จะเป็นกำไรที่ ที่เรารัก
ใช่ครับผม
เหมือนได้ความ ความรักตอบแทนกลับมา นั่นคือกำไร
ใช่ครับผม
แต่อย่างอื่นมันก็เป็นเรื่องของเราถนัดอะไร location เราสวยแค่ไหนต้นทุนเราลด
ครับ
cost ได้เท่าไหร่
ใช่ครับ
พื้นที่ของที่บ้านหรือต้องไปเช่า
อืม
มันก็จะเป็นเรื่องของ part ธุรกิจทั่วๆไปที่ต้องเราประเมินกันหลายๆด้าน
ใช่ครับ
ใช่ แต่ของต๊อบก็มาจากความรักแล้วก็ เอ่อ เมื่อผู้คนมา เมื่อ เมื่อมีลูกค้ามาก็นั่นแหละ สิ่งตอบแทนของความรัก มาแล้วก็ไม่ผิดหวัง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่นี่จะมาแบบ โอ้โห ทั้งหญ้า ทั้งห้องน้ำที่ทาง
เห็นทุกคนมาแล้วมีความสุขมาปาร์ตีกับเพื่อนๆมาแคมป์กับชาวแก๊งอะไรเงี้ยผมืก็ก็โอเคแล้วครับ
กว้างขวาง ครับ อืม อ ม ครับผม อืม โอ้ ถือว่าเยี่ยมยอด แล้วก็
<chuckles>
อยู่กับมันได้นาน เพราะเราทำในสิ่งที่เรารัก
ใช่ครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเดินดูกันไปบางส่วนนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์นี้เดี๋ยวเราดื่มกาแฟกันนิดนึง เดี๋ยวเจอกันเบรกหน้าครับครับ
ได้ครับ
สนับสนุนโดยมีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
อีกหนึ่งความชอบที่เกริ่นไว้ของต๊อบนะฮะ
ครับผม
ลองดูรอบๆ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 ถือว่าเป็น เป็นลานเล่นเซิร์ฟสเก็ตที่ ที่ใหญ่
<chuckles>
<laughs> แสดงว่าชอบไม่น้อย
ก็
<laughs> แสดงว่าชอบมาก
ก็เรากะว่าจะทำให้มัน กว้างขวางไม่แออัดในการ ใช้สอยพื้นที่อะครับก็คือผู้เล่นสามารถ
ครับ
เอ่อเล่นตรงมุมไหนก็ได้ก็คือไม่ไม่ชนกันหรือว่าไม่ขวางทางกันอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับผม ครับอืม
ก็คือสนามที่เนี่ยก็ สามารถรองรับได้ประมาณห้าสิบคนมาเล่นพร้อมๆกันได้เลย
พร้อมๆกัน
ใช่
อืมถ้าเทียบในกรุงเทพถือว่าแบบ
ครับผม
โอ้โห ที่นี่ถือว่า อันดับต้นๆในพื้นที่นะขนาดพื้นที่เล่นได้หมดทั้งทั้งทั้ง
<laughs>
สมมติว่าตรงนี้ก็เป็นมือใหม่
ใช่ครับ
มือใหม่เบสง basic อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ครับ
เด็กๆน้อยๆหนูน้อยอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะเป็นลานพื้นเรียบให้สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยเล่นมาก่อนเลย
ใช่ ครับผม
ก็จะมีลานพื้นเรียบขัดมันไว้ให้
ครับ โอ้โห นี่ยังยังกับ wave ตลอดเลยนะ
<laughs>
<laughs> ใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วก็มี track นี้ข้างนอก เอ่อ ความยาวสองสองร้อย
ความยาวสองร้อยห้าสิบเมตรครับ
สองร้อยโอ้โหเหนื่อยโอ้โห
รอบที่เลย
นะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มีตลอดเลย ทั้งระยะองศาเท่าไหร่ มี มี curve มีมุม โอ้โห ต่างๆ
ใช่ครับ
แล้วก็มี bowl ด้วย ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หลุมเราก็สองเมตรกว่าเหรอครับ
สองเมตรห้าสิบครับ
สองเมตรห้าสิบอืม
พอดีเลย
ดีเลยดี ที่นี่ เราเปิดทุกวันอยู่แล้ว
เปิดทุกวันครับ
ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ที่มา ทางทางทางเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยฮะ nature เป็นยังไงบ้างครับ
เขาก็ เหมือนเขา บางคนคือเขา เล่นมาอยู่แล้วแล้วเขาเหมือนต้องการหาสถานที่ใหม่ๆที่มาเล่นเงี้ยฮะเขาก็เลยเตรียมเตรียมแผ่นเตรียมอุปกรณ์
อืมอืม
safety มาก็เลยมาลองของเรา
ครับ ครับ
กับอีก กลุ่มหนึ่งก็คือเขามือใหม่
ครับ
มือใหม่มาเลยแล้วเขาไม่รู้จะหาที่เล่น ที่ลานกว้างๆเอ่อแล้วก็มีคนสอนด้วยไม่หาไม่ได้ก็เลยมาที่นี่ครับ
ครับ อืม อ๋อของเรามีคนสอนด้วย
จบเลย มีครับผม
มีเจ้าเนมีเทรนเนอร์ด้วยอืม
ใช่
โอเค ส่วนใหญ่คน local หรือว่าทางนักท่องเที่ยวครับ เวลาเขารู้เขาจะ เหมือน camping บางคนชาวแคมป์ก็มาเล่น
อืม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  ครับ
เขาก็หยิบแผ่นติดมาเลยอย่างนั้นเปอร์เซ็นต์คิดยังไงบ้างครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ก็
ถ้าถ้าสมมติว่าคนท้องที่คน local กับกับนักท่องเที่ยวสำหรับสนามนี้
คือ คนท้องที่กับนักท่องเที่ยวอ่ะก็มา พอๆกันครับครึ่งๆเลย
ครับอืม
เอ่ออัตเอ่อค่าบริการนะครับก็ผู้ใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เด็กความสูงไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบเซนหนึ่งร้อยบาทครับ
อืม
แล้วก็ส่วนใครที่มาแคมปิ้งหรือมา เอ่อห้องพักอะไรเงี้ยฮะก็ราคาสนามจะลดครึ่งเลยครับ
อ๋อ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็คือเป็นเป็นเหมือน voucher ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย ถ้าใครมาพักมาแคมป์มามากับเราอยู่แล้วโหดีอ่ะดีดีแบบว่า
ใช่ ใช่ครับ <laughs>
โอ้โหนี่
ก็คือครบจบในที่เดียวครับมาแคมป์ด้วยได้เล่นเซิร์ฟด้วย
ครับผม ครับผม อืมอืม
ได้มีกิจกรรมทำอะไรเงี้ยครับ
อืม ใช่ พูดถึง feedback ลูกค้าหน่อย ในส่วนของเซิร์ฟสเก็ตเขา feedback ยังไงบ้างครับ
ก็สนุกนะครับ
ครับ
ก็คือลูกค้าเขาบอกว่าเขาประทับใจที่นี่ตรงที่ว่ามันเป็น Open Air คือได้เห็นวิวด้วย
ครับผม อืมถูกต้อง
แล้วก็กว้างขวาง
ครับผม
ไม่แออัดใช่ครับ แล้วก็มีบริการเอ่อเล่นเซิร์ฟเสร็จกินหมูกระทะต่อซึ่งไม่มีที่ไหนก็ทำเลย
อืม ครับ อ๋อ อาอา
ที่นี่ที่แรกเลยครับ
ครับผม burn กันเสร็จก็ burn กันต่อ
<laughs>
<laughs> ได้ แล้วในส่วนของ camping อะครับ พี่ พี่ลืมถามไปว่า
อ่า
feedback ลูกค้าเป็นไงบ้าง
แคมปิ้งก็คือตอนนี้เอ่อเขาชอบตรงที่ว่ากว้างขวาง
ครับ
แล้วก็มันเป็นส่วนตัวดีครับไม่ไม่ไม่พลุกพล่านคนไม่พลุกพล่านเพราะว่าเรามีรปภ
อืม อือฮึ
ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
อืม นี่คือนี่คือจุดสำคัญจุดหนึ่งของแคมป์
ก็คือไม่ ใช่ครับใช่ครับก็คือความปลอดภัยอ่ะเราเราเราให้ความสำคัญตรงนี้ด้วย
เรื่องความปลอดภัย ครับผม อืม
ไม้กั้นไม่ให้รถเข้าออกหรือคนเข้าออกเนี่ยเรามีรปภดู
อือฮึ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผม
อืมอืม อืม ก็เป็นเรื่องที่แบบ ว้าวเลยสำหรับหนองรี
ครับผม
นะฮะสำหรับชลบุรีเนาะอำเภอเมือง ซึ่งแบบมีสถานที่อย่างนี้ แล้วมีกิจกรรมดีๆ ใช่ สมมติว่ามาเป็นกลุ่มมาคณะมาจัดกิจกรรมอะไรก็ยินดีเลย
ยินดีเลยครับผม
นะยินดีคือเป็นการส่งเสริมด้วยนะ ยิ่งเด็กเยาวชนหรือว่าเป็นการออกกำลังกายเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ส่วนของต๊อบก็มาด้วยพื้นฐานของความรักในการออกกำลังกายอยู่แล้ว
ครับ
กีฬา adventure ตัวนี้นะ
ใช่ครับ
extreme ตัวนี้เนาะ
ใช่ครับ
ใช่ก็มีความสุขไปด้วย
มีทั้งมือใหม่แล้วก็ขาประจำขาประจำเขาก็จะมา
ครับ ครับ ครับ
ทุกวันเนี่ยฮะ
ครับ อืม
ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่มาจากกรุงเทพมาจากต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ อืม
ก็ราวๆบ่ายสามเป็นต้นไป
ครับ ครับอืม
ก็จะเยอะหน่อยฮะ
ครับผม อืม
ส่วนคนที่มาเข้าแคมป์หรือมาที่พักอ่ะเขาก็จะมาตอนเย็นเล่นตอนเย็นเสร็จปุ๊บพอวันรุ่งขึ้นตอนเช้าก็มาเล่นได้ครับ
ครับ อืม
ใช่
ก็ใช้สิทธิ์ได้ตั้งห้าสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs>
ใช่ครับตื่นตื่นเสร็จปุ๊บมาเล่นเลย
ครับผม อืม ใช่ ได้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  อยากต่อเติมหรือมีอะไรในใจอีกไหมฮะ ที่ที่รู้สึกว่า
ตอนนี้ก็เอ่อที่ตั้งใจไว้ผมจะทำ paint paint ลาน
อ่าอ่าอ่าเป็นโปรเจกต์ใหม่
paint ลานให้ให้ให้มีเป็น
อ่าเหรอฮะ
จุด จุดเช็คอิน
อ
อ่าให้คนืได้มาถ่ายรูปกันสำหรับ
ม มันจะมันจะอยู่ตรงไหนฮะ พอจะ พอจะแบบ อืม
คร่าวๆใช่ไหมคร่าวๆก็จะเป็นพวกเอ่อ
คร่าวๆคร่าว
wave ramp ตรงนี้ฮะแล้วก็มี
ๆเว็บแรมนะฮะ
mini bowl
mini bowl อ๋อ
ใช่แล้วก็เป็น big bowl ครับ
อ๋อเหรอฮะอืม
จะ ทำ paint ลวดลายให้เป็นจุดเช็คอินให้คนได้ถ่ายรูปกันอะไรเงี้ยฮะ
อืม ครับผม อืม ก็คือโดนด้านด้านข้างเลยนะ เป็นกราฟฟิตี้ เป็น เป็น paint กันไป
ใช่ครับประมาณนั้น
อืม โอเคก็ก็โอ้ถ้าภาพมุมสูงนะ
ใช่ครับ
ได้ได้ ก็เป็นอีกมิติใหม่ก็เป็นเช็คอินสนุกกันแน่
ใช่
มีแต่คนถาม
<laughs>
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน ที่ไหนครับ
ม่อนต๊อบครับ
<laughs> นี่ไวนะเราโอเค
<laughs>
เดี๋ยวสิ่งที่เราคอยสำหรับผม โอ้เราโม้กันมาตั้งสองสัปดาห์แล้วว่ากาแฟที่นี่อร่อย
อ่าอยากให้ลองครับอยากให้ลอง
อ่า กาแฟที่ test ท็อปเนี่ย test มาด้วยตัวเอง
ครับ
นะฮะ test มาด้วยตัวเองแล้วก็อยากจะรังสรรค์เนี่ยสิ่งเหล่านี้อยู่ในพื้นที่เรารักแคมป์ที่เรารักลานสเก็ตเซิร์ฟสเก็ตที่เรารัก
ครับ
แล้วก็กาแฟโน่นเห็นไกลๆโอเคเดี๋ยวเบรกหน้าเราได้ชิมแน่ห้ามพลาดนะครับ
สนับสนุนโดยมีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
โอ้โห
เป็นไงครับ <laughs> อุปกรณ์ทำกาแฟครับผม
ปิ้งเลย ครับผมครับ
เอ่ออันนี้จะเป็น
ไอ้นี่ส่งเข้าประกวดโดยที่ไหนนะครับ
ม่อนต๊อบครับ
อ๋อ
<laughs>
<laughs> มีชื่ออะไรเฉพาะหรือว่าก็ใช้ม่อนต๊อบคาเฟ่ม่อนต๊อบคาเฟ่
ก็ คาเฟ่ในส่วนของคาเฟ่เราจะใช้เป็นอีกชื่อหนึ่งครับชื่อเบบ
ครับผม
B A E เบบครับ
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
ใช่ครับ จะเป็นแปลว่าที่รักครับ
ที่รักอื
ใช่
ม
ก็เรามีเครื่องดื่มหลากหลายมาก
ครับผมอ่ะว่ามา
ไม่ไม่ว่าจะโกโก้ที่ที่ลูกค้าสั่งเยอะนะครับชาเขียว
ครับผม ครับผม
นมคาราเมลอะไรพวกนี้ครับแล้วก็อันนี้ผมเอามาเป็นตัวอย่างเมล็ดกาแฟที่ผมอยากแนะนำ
ครับผม ครับผม อ๋อยินดีเลยอืม
ลูกค้าทุกท่านก็คือเป็น เมล็ดกาแฟ special
ครับผม
ของทางร้านนะฮะ
อ่าฮะอ๋อ
ครับผม ก็เลยอยากให้พี่นัทลอง
ได้เลยได้เลยยินดียินดีมากเลยครับใช่
ได้ทานดู แต่อันนี้ต้องขอเอ่อให้พี่นัทได้ลองบดกาแฟ
ครับผม เอาแม่พี่ดื่มอย่างเดียวเหรอ
ด้วยตัวเอง
<laughs> โอ้โหเราก็คิดว่าเราดื่มอย่างเดียว
<laughs> ต้องลองรอรอให้ได้ feel บอกว่าพี่นัทลองบดดู
ได้เลยได้เลยไม่มีปัญหาให้ทำมากกว่านั้นพี่พี่วิ่งไปเอาน้ำให้ไหมครับ <laughs> ได้ได้เลยเอาเลยลุยเลยใช่
ได้เลยครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาชั่งกาแฟกันก่อนนะครับ
ได้ได้ก็เป็นถือว่าเป็นรูปแบบ slow bar เนาะ
ใช่ครับ
ที่ที่ที่คนไปแคมป์คนชอบชอบเดินทางชอบพักผ่อนกับธรรมชาติเนี่ย
ก็คือเป็นของคู่กันกับสายสาย่สายแคมป์นะครับ
ใช ถูกต้องเลยไม่ธรรมดาครับอุปกรณ์เขาดูดูล้นหลามล้นหลามมามาอ่าเดี๋ยวพี่
ก็ เดี๋ยวลอง
ได้ได้ครับ
ลองหมุน
ไอเรื่องใช้กำลังขอให้บอก
<laughs>
<laughs> แล้วถ้าเมนูอื่นนะครับเมื่อกี้ที่นี่ก็มีทั้งเครื่องดื่ม
ใช่ครับก็พวกโกโก้
เครื่องดื่ม ครับผม
ชาเขียวชาเย็นนะฮะแล้วก็นมคาราเมลที่ที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยเครื่องดื่มนะฮะ
ครับ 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 ครับถ้าถ้าหนักท้องหน่อยมีอะไรบ้างอาหาร
ถ้าหนักท้องก็จะเป็นพวกหมูกระทะครับแล้วก็อาหารตามสั่งทั่วไป
อืม อืมก็มีมีมี
หมูกระทะที่นี่แนะนำเลยครับ
ครับ
ทีเด็ดสูตรน้ำจิ้มอร่อยแน่นอน
ครับ ที่นี่ร้านกาแฟเปิดพร้อมกับแคมป์ไหมครับหรือว่ายังไงครับ
อ่า
เวลาเปิดปิด
คาเฟ่นะฮะโซนเฉพาะโซนคาเฟ่ จันทร์ถึงศุกร์เราเปิดเอ่อสิบสามนาฬิกาจนถึงสี่ทุ่ม
ครับ อ๋อ
จนถึงบ่ายโมงจนถึงสี่ทุ่มครับผม
อ๋อ จันทร์ถึงศุกร์นะครับ
ส่วน
เสาร์อาทิตย์
ส่วนเสาร์อาทิตย์อ่ะเราจะเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้า
ครับผม
จนถึงสี่ทุ่มครับ
อ๋อ วันอาทิตย์ก็เปิดไวขึ้นมา เพราะว่า
ใช่
กลุ่มลูกค้า
ใช่ครับ
เล่นสเก็ต แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มาแคมป์
ใช่ครับ
ศุกร์เสาร์ก็จะจะได้ลิ้มกินกาแฟกัน
ก็
ได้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 
ใช่ครับ
มีเสิร์ฟ drip อย่างนี้ไหมครับ ไม่มี
ก็อันเนี้ยเราจะขายเป็น special ครับ
ครับผมอ่าฮะ
สำหรับสำหรับลูกค้าที่ต้องการเมล็ดที่นอกเหนือจาก
ครับ
เมล็ด standard ของที่ร้านนะฮะ
ถ้ามาพี่ต้องสั่งว่าเมล็ดอะไรครับตัวนี้
เอ่อ
เห็นแอบแอบดูชื่ออยู่
ก็ มี อันนี้จะเป็นเอ่อปางขอน
<laughs> ครับผม
ที่ที่โรงคั่วที่ผมไปไปติดต่อมาว่า
ครับผม
อ่าอยากได้เอ่อ feel กาแฟประมาณนี้นะพอพอมีตัวไหนแนะนำเขาบอกว่าปางขอน
ครับผมอ่าฮะ อืม ครับเปิด
ใช่แล้วก็มีหลากหลายเมล็ดกาแฟที่ที่อยากให้ลูกค้าได้ได้มาลองได้เข้ามาดูว่า
อืม
มันจะมีของพันธุ์นอกก็มีอะไรเงี้ยฮะพวกเอธิโอเปียบราซิลเงี้ย
ครับผม ก็ก็อยากได้รสชาติอะไรก็บอกได้
ใช่บอกได้ครับ
ก็เอ่อต๊อบครับอยากได้ประมาณนี้ครับอ่า
ใช่
ทางเราก็ตึ๊ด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 เลือกออกมาให้ให้ให้เสิร์ฟให้ลิ้มชิมรสกัน
ก็อยากอยากอยากให้ลูกค้าได้มาดมเมล็ดกาแฟที่บอกว่ามันมีหลากหลายกลิ่นหลากหลายรสชาตินะครับตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอน
ได้ได้ ได้ครับอืม โอเค นี่เรียบร้อยแล้วครับ
ลองลองลองดมกลิ่นกาแฟมัน
โอ้ มันมันพรีเมียมมากมันแล้วมันมีความเป็น
ใช่ไหมฮะ <laughs> ใช่ครับ
fruit fruity fruit อ่าฮะ
อันนี้ taste note ของมันมันจะออกเป็น fruity ฮะแล้วก็
ใช่ใช่ใช่ครับ
เปรี้ยวๆนิดนึงใช่ใช่
อ่ามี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 ครับ
ปกติเราคิดว่าในกรอบของโลกกาแฟเนี่ยมันจะต้องขมอย่างเดียวเท่านั้นนะอ่า
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พอมาเจอรสชาตินี้เออแปลกใหม่สำหรับเราแล้วเรา
ใช่ ใช่มันเปิดเปิดโลกเปิดเปิดมิติให้เรา
แล้วเรารู้สึกชอบด้วยฮะ
ครับผม อืมดีดีดี
แล้วก็สนุกไปกับมันด้วยเวลาเราได้ทำ
ครับผม อืม
ทำกาแฟเอง
ครับผม อืม เป็นน้องใหม่ที่แนะนำฝากด้วยนะครับ
ครับยินดีเลยครับ
<laughs> ฝากด้วยนะครับ ที่ไหนครับ
<laughs> ม่อนต๊อบครับ
<laughs> ได้ก็คงมีโอกาสแวะเวียนมา แล้วก็มาชิมกาแฟมาเล่นเซิร์ฟสเก็ต มานอนแคมป์มาพักผ่อนมาเสพบรรยากาศทิวทัศน์เขาเนาะก็มันเป็นเป็นเรื่องวิเศษแล้วมันข้อดีคือมันไม่ไกลเลยครับ จากกรุงเทพคุณขับออกมาจากมอเตอร์เวย์นิดเดียว
หนึ่งชั่วโมงเองครับ
โอ้โหเป็นเรื่องอ้าวเหรอ
เดินทางมา
พัทยงพัทยาไปอีกเท่าตัวนะฮะแต่ที่นี่แบบว่าโอ้โหเป็นอะไรที่แบบ
ใช่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ
มาตรงนี้ โอ้โหนี่นี่นี่สำหรับพี่คนเดียวเหรอครับ
<laughs> ใช่ครับ
โอ้โหขอบคุณมากครับ ถ้าพี่ติดใจพี่จะมาสั่งอีกที พี่จะบอกว่าอะไรครับ
ก็เอ่อเมล็ดกาแฟ special
Special
ใช่ครับมีมีหลากหลายครับมีหลากหลายเลยแต่ตัวนี้จะเป็นของปางของใช่ครับ
อ่าฮะ อืม body ชัดครับ เปรี้ยวนะแต่ก็เปรี้ยว แต่ละมุนแล้วแบบมีความเป็น fruity ดีมาก
ใช่ครับ <chuckles> แนะนำเลยครับ
ใช่ นี่แหละ special ปางของ และจะได้เหมือนแก้วนี้ที่ผมได้ลองชิมวันนี้
<chuckles>
โอ้โห ดีมากดีมากดีมาก มันเป็นมันมันผมว่าเช้าเช้านะมันก็มันก็ดึงร่างเรามาหน่อย
ใช่
ดึงวิญญาณเราจากการหลับไหล
จะจะจะไม่จะไม่หนักเกินไปกำลังดีครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ อย่างที่บอกกำลังดีครับ วันนี้ก็เหมือนกันเนาะเรา
<chuckles> ครับผม
อยู่ด้วยกันสองสัปดาห์ แล้วก็มาถึงตรงนี้ เน้นย้ำอีกที ผมว่ามันเป็นความสุขเล็กๆสำหรับรายการสวัสดีครับที่เดินทางมา
ครับ
ได้มีโอกาสพูดคุยกับต๊อบแล้วก็ความตั้งใจของต๊อบหลาย ๆ อย่าง
ครับ
อีกทีสำหรับคนที่อยากมาร่วมกิจกรรม อยากมาแคมป์อยากมาอะไรกับเราเนี่ยรับแนะนำหน่อยครับ
ก็ฝากช่องทางที่จะติดต่อนะครับ ก็คือเพจเพจ Facebook อะครับ ชื่อม่อนต๊อบนะครับ แล้วก็เข้าไปดูในเพจได้เลย เพราะว่าเราจะอัปเดตตลอด ก็สามารถทักไปในเพจได้เลยครับ หรือไม่ก็โทร ศูนย์ แปด สอง หก เก้า สี่ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า นะครับ
ครับผมมาเป็นกลุ่มมาเดี่ยว มาเป็นคู่
ได้หมดเลยครับ
ได้หมดเลย
รองรับหมดเลย
มาเดี่ยวมาเจอเพื่อนเล่นเซิร์ฟเซิร์ฟสเก็ต มาเดี่ยวมาเจอเพื่อนกางเต็นท์
ใช่ครับ
มาเดี่ยวมาเจอเพื่อนดื่มกาแฟเหมือนกัน
<chuckles>
วันนี้รายการสวัสดีครับ ต้องขอขอบคุณมากในส่วนของเอ่อเพื่อนๆที่ร่วมเดินทางกันมานะครับแคมป์วัน Outdoor Store ที่ลาดพร้าว แล้วก็ Sun and Star นะครับ แล้วก็ในส่วนของวินตัง Outdoor นะครับเพจนะครับ แล้วก็กระเป๋าแคทนะครับ ที่ร่วมเดินทางมากับเรา แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ต้องม่อนต๊อบ
<chuckles>
ม่อนที่ที่อยู่ใกล้กรุงเทพเหลือเกิน
ใช่ครับ
ไม่น่าเชื่อ แล้วก็เจ้าของเขาก็อยู่นี่ ม่อนของต๊อบ แล้วก็น่าจะมีเผื่อแผ่ความสุขให้หลาย ๆ คน
ได้เลยครับยินดีเลยครับ
ต่อไปมีโอกาสได้มาสัมผัสนะครับ วันนี้สวัสดีครับ หมดเวลาแล้วพบกันได้ทุกวันจันทร์หนึ่งทุ่มตรงนะครับ ทางเพจไอสารดี เก้าสิบเก้า ฝากติดตามด้วยนะครับ ทั้งเพจ ทั้ง ไอ จี ทั้ง Facebook YouTube นะครับ ก็ให้กำลังใจอยากแนะนำเราจะไปหาบรรยากาศแคมปิ้งดีๆ พูดคุยดื่มกาแฟ แล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกัน ในวิถีของการเที่ยวแบบแคมป์นะครับ
ใช่
ในการดื่มกาแฟในการนอนแบบแคมป์วันนี้เจอฝนตื่นเต้นมาก แต่ก็ผ่านไม่ได้
<chuckles>
<laughs> สุดท้ายก็แดดเหมือนเดิม <laughs> นะฮะนะวันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณมาก ขอบคุณป้ามากครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยครับพี่ครับ ขอบคุณครับ
งั้นเราสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีมากอ่ะตัวนี้ special ปางของ
ใช่ครับ
ครับ